สวัสดีครับ ผมต้องรถมือสองจัดทรงนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถโฉมใหม่ที่เขาเรียกกันว่าโฉม L33 Nissan Teana ตัวนี้เป็นตัว 2.0 XL สีขาวคันนี้ก็จะถูกใจใครหรือเปล่า ที่จัดทรงแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรายละเอียดตัวรถ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ไปดูกันครับ
แต่งสไตล์นี้ก็น่าจะถูกใจใครอยู่บ้างแหละเนาะ คันนี้เป็นรถยนต์ Nissan Teana โฉม L33 เป็นรถปี 14 เครื่อง 2.0 นะครับ เป็นตัว XL 2.0 XL นะฮะ ก็เหมือนเดิมจัดทรงให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สเกิร์ตหน้ามีแล้ว ล้อแม็กคันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 อันนี้เป็นล้อแม็กตัวโชว์นะ สภาพปิ๊งๆเลย 98% เลยมีรอยอยู่นิดเดียวนะฮะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้แล้ว ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ถอยรถก็เห็นรอบคันเลย ระบบเปิดปิดประตูก็เป็นระบบแบบ smart key แล้วนะครับ สัมผัสเปิดนะ ด้านหลังมีสเกิร์ตท้ายให้ แล้วก็มีสปอยเลอร์กระจกหลังนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าสภาพโดยรวมโอเคเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย ตัวถังเดิมๆรอบคันรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครที่หาโฉม L33 สีขาวอยู่สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของภายในเขาเป็นสีเบจนะครับ สภาพภายในก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ยังใหม่อยู่นี่นะครับ คอนโซลยังดูดีอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิก สภาพเบาะคู่หน้า สวยครับตามคลิปเลย ไม่ฉีกไม่ขาดตรงไหนที่มีริ้วรอยอะไรพวกนี้ผมเก็บงานให้นะ กุญแจมีให้แล้วนะครับ2ดอกนะ รถคันนี้มีกุญแจให้แล้วนะครับ2ดอกไม่ต้องเอาไปทำเพิ่มนะ ฝั่งเบาะคนนั่งเหมือนกันครับ นี่ สวยๆครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย เดี๋ยวดูด้านหลังกันฮะ สภาพด้านหลังเขานี่เลยนะครับ ใช้งานมาน้อยฮะ สภาพเบาะยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ หนังแท้จากโรงงาน Teana เป็นรถที่ให้ความนุ่มนวลสูงนะครับ เบาะเขานี่เอกลักษณ์เลยนะฮะ นุ่มมากๆ แอร์ด้านหลังมีรองรับแล้วนะครับ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอน สภาพภายในโดยรวมเป็นแบบนี้นะ ตรงกลางก็ตัดลายไม้ให้เพิ่มความหรูหรานะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 174,000 เท่านั้นนะครับ ในส่วนของท้ายรถด้านหลังนี่เลย ภายในยังดูดีอยู่นะครับ มีพรมให้แล้ว ด้านล่างห้องยางอะไหล่เป็นยังไงนี่เลยนะครับ อุปกรณ์ถอดแกะครบนะครับ รถท้ายเดิมๆไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ รถคันนี้ตัวถังเดิมๆทุกอย่างเลยนะ นี่สังเกตจากรอยอาร์คนะครับ อยู่ชัดเจนหมดเลยนะครับ ทุกจุดเลย เสาเดิมฝาเดิม นี่นะครับ รอยอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะฮะ แล้วก็หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับ ใครที่ตามหารถเดิมๆสภาพเดิมๆอยู่คันนี้เลยครับ เครื่องยนต์ทุกอย่างปกติหมดใช้งานได้ smooth มากครับ ไม่มีปัญหากระตุกใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถ้ายังไงสนใจลองเข้ามาทดลองขับดูนะครับ ว่าเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่า แก้มเดิมๆคานเดิมๆรูกลมหมดนะฮะ สภาพพร้อมใช้ฝาน็อตเดิมๆครับ รถคันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยหมดแล้วเป็นรถเดิมๆไม่เคยผ่านอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านด้วย สนใจทดลองขับเชิญได้เลยครับ ยินดีให้บริการ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ
แต่งแบบนี้ถูกใจหรือเปล่าเอ่ย ถ้าถูกใจโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะฮะ โทรเข้ามานัดแนะกันได้เลยว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับ หรืออยากจะจัดไฟแนนซ์เลย เรามีบริการให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ